สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันนะครับแล้วก็ฝากสวัสดีปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยทุกๆท่านนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับเขาคิดยังไงสำหรับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถ แอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับเขาคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Four of Swords Page of Swords ราชินีถือเหรียญ อ่า Three of Wands นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ King ถือดาบโอเคความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์ลัคนากันย์ก็ยังดูทรงๆอาจจะยังไม่ได้แบบดีหรือว่าพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกกับความสัมพันธ์มากเท่าที่ควรนะครับก็ไม่แปลกใจหรอกเนาะเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ครองดาวคนรักของคุณเนี่ยได้เดินโคจรถอยหลังอยู่ในภพเรือนสุภะนะครับดูถอยหน้าถอยหลังอยู่ตรงนั้นแหละแถมยังกุมกับดาวมฤตยูมันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างถ้ามันจะดีก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันโดยฉับพลันนะครับถ้าช่วงในครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราอาจจะยังไม่ค่อยโอเคหรอกก็ต้องค่อยๆดูกันไปก่อนนะครับแต่เขาก็ยังดูมี passion มีความรู้สึกดีๆหรือยังมีความรู้สึกยังอดทนรอคอยดูสถานการณ์กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณอยู่นะครับแล้วก็อาจจะดูนิ่งดูเงียบไปตามสถานการณ์ของดวงดาวนะครับที่มีการ เดินโคจรวิกลคติการหรือการโคจรถอยหลังแบบนี้ก็อาจจะทำให้ดูนิ่งเงียบห่างหายไปบ้าง อิทธิพลของดาวราหูก็ยังโคจรเล็งลัคนาของชาวกันย์และก็ลัคนากันย์ด้วยนะครับดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนอลิเนาะมันก็อาจจะยังสร้างอิทธิพลในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของภาระความรู้สึกความกดดันอยู่ในเรื่องของอารมณ์อยู่พอสมควรเนาะนี่ยังไม่รวมกันกับดาวศุกร์และดาวเสาร์โคจรมาอยู่ในภพเรือนอลิด้วยนะครับมันก็อาจจะทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆประดังประเดกันเข้ามาแต่ไม่เป็นไรครับให้มันเข้ามาเถอะเราจะได้รับมือทีเดียวเลยแล้วเราจะได้แบบเออสบายขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเมื่อเวลามันผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่ายึดติดอย่าไปแบบ คิดมากวิตกกังวลจนเกินไปเข้าใจว่าบางครั้งเราอาจจะกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาอยู่ตรงหน้าเราอาจจะยังมองไม่เห็นหนทางเราอาจจะมีความรู้สึกแบบหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เด็กถือดาบนะครับมันมีความรู้สึกเหมือนแบบเออลุ่มลุ่มดอนดอนรู้สึกจะไปต่อก็ไม่ไปรู้สึกจะหยุดก็ไม่เออจะเลิกก็ไม่เลิกจะหยุดก็ไม่ไปแบบเนี้ยมันดูมีความรู้สึกแบบฉุดกระชากกันอยู่กับในเรื่องของอารมณ์กับความรู้สึกอยู่นะครับแล้วก็อาจจะยังต้องใช้เวลากับการดูกันแล้วก็เคลียร์กันนิดนึงนะครับคิงถือดาบ คิงถือดาบอาจจะต้องมีเหตุมีผลในการที่จะต้องปรับและการเคลียร์กันให้มากกว่านี้หน่อยนิดนึงนะครับอะไรถูกว่าไปตามถูกอะไรผิดค่อยๆมาปรับมาเคลียร์กันเนาะเพื่อให้ทุกอย่างมันดู smooth ไปต่อแต่ดูเหมือนเขาจะยังดูมี passion มีความรู้สึก passion ก็หมายถึง แรงกระตือรือร้นหรือแรงปรารถนาที่เขาอาจจะยังมีต่อตัวคุณอยู่จาก Three of Wands นะครับก็ยังมีความรู้สึกยังมีการพัฒนาแต่มันอาจจะไม่ได้หวือหวาแล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนอสิ่งที่เคยผ่านมาแต่สิ่งที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่ดูเนาะตั้งแต่ดาวราหูมาเล็งลัคนากันเนี่ยนะมันมาเกือบปีกว่าแล้วเนี่ยปีหนึ่งเต็มๆแล้วเนี่ยอีกประมาณไม่ถึงครึ่งปีเดี๋ยวดาวราหูก็จะย้ายออกไปแต่ดาวเสาร์ก็จะโคจรเข้ามาแต่ก็มีจังหวะเฮือกหนึ่งให้เราพักได้เช่นกันนะครับช่วงนี้ Four of Swords นะครับโอกาสของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูเงียบดูนิ่งดูห่างดูหายเหมือนกันกับดาวคู่โคจรถอยหลังเหมือนกันเลยนะครับทำให้อารมณ์ความรู้สึกมันหงุดหงิดมันดูไม่ค่อยได้ดั่งใจควีนถือเหรียญต้องสงบ จิตสงบใจตัวเอง ถามว่าต้องถึงแม้ขั้นเป็นพ่อพระแม่พระไหมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแค่เราอาจจะต้องแบบเออไม่ไปโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปแล้วก็ไม่คาดหวังจนเกินไปรอดูสถานการณ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์พยายามไปทำชีวิตไปทำอะไรที่เราดูมี คุณค่าดูมีสไตล์ดูมีความเป็นตัวของตัวเองจะดีกว่ามันจะได้เสริมสร้างในเรื่องของความรู้สึกแค่เราอาจจะต้องพยายามประคับประคองตัวเองแล้วก็รอดูสถานการณ์แบบนิ่งๆห่างๆแต่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับราชินีถือเหรียญคือการนิ่งเงียบสงบสงบความเคลื่อนไหวแต่ถ้านั่งอยู่เฉยๆเขาจะรักเขาก็รักเรานั่นแหละนะครับเพียงแต่เขาอาจจะยังไม่ได้ action มันอาจจะทำให้เราหงุดหงิดให้เราต้องมาปรับมาเคลียร์กันว่าตกลงเธอเป็นอะไรเธอมีอะไรในใจหรือมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้บางทีมันจะต้องมาคุยกันในสถานการณ์ตรงนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์เพิ่มเติมว่าเขาคิดยังไงสำหรับชาวกันย์เพิ่มเติมขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์เขาคิดยังไงด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง โอ้โห แปดดาบเนาะ เขาก็มืดแปดด้านอยู่นะ โอเค Judgment มาแล้ว การหลุดพ้น สิบดาบมาแล้ว แน่นอน ชาวกันย์ลัคนากันย์เข้าสู่การหลุดพ้นแล้วแหละนะครับ หนึ่งเหรียญ โอ้ อันนี้เป็นเก้าไม้ อิทธิพลใต้สำรับ ว้าว สิบเหรียญมาแล้ว โอบกอดและประคับประคองไว้ครับ สิบเหรียญมา อืม อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นร้ายปลายดี อืม ต้นร้ายปลายดีครับ เพราะอะไร เพราะมีสิบเหรียญมาแล้ว เห็นไหมครับ นี่ ราชินีถือเหรียญ ถ้าเราใช้ความมั่นคงสยบทุกสิ่งทุกอย่าง เงียบนิ่ง สงบ สยบความเคลื่อนไหว ทุกสิ่งทุกอย่างยังจะยังเป็นของเราอยู่ เพราะอะไรครับ เพราะสิบเหรียญมา เขายังรัก เขายังรู้สึกดี เขายังประคับประคองกับในเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่ยังจะไปร่วมกันได้ แต่คุณต้องอดทนนะครับ เก็บเล็ก เก็บน้อย เก็บไม่ใช่เก็บเล็กเก็บน้อยแบบนั้น หมายถึงว่าเก็บความรู้สึกโมเมนต์ดีๆ เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญจะพัฒนาเป็นถึงสิบเหรียญได้ เอาง่ายๆนะครับ คุณจะเก็บเงินหนึ่งล้านกับสิบล้านน่ะ คิดดูว่าเราต้องเก็บหนึ่งล้านไปถึงสิบล้านต้องใช้เวลานานแค่ไหน ความรักมันก็ฉันนั้นนะครับ มันก็ต้องใช้เวลามากขนาดนั้นแหละนะ เด็กถือเหรียญก็เหมือนเราหยอดกระปุกทีละบาทสองบาทไปเรื่อยๆ จนมันเต็มร้อยหรือเต็มสิบอย่างนั้นนะครับ เหมือนหนึ่งล้านไปสิบล้านนะมันก็ยากอยู่นะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ถูกไหม เพราะไพ่เขาบอกว่าโอกาสของชาวกันย์ยังมีอยู่ มันอาจจะดูยากหน่อย เพราะในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ ความสัมพันธ์มันดูไม่โอเคอ่ะ อืม หรือว่าความรักมันก็ยังดูไม่ค่อยดี ก็คงต้องประคับประคองไปก่อน ได้แค่นั้นแหละนะครับ มันไม่มีอะไรดีไปตลอดรอดฝั่ง แล้วก็ไม่มีอะไรเสียตลอดรอดฝั่งหรอกครับ มันอยู่ที่ใจของเราว่าเราอะนิ่งพอไหม เราเข้าใจเขามากเท่าไหร่ เราเรียนรู้กันมากเท่าไหร่ เรา แบบเปิดรับโอกาสสิ่งดีๆให้กับกันและกันมากเท่าไหร่เนาะ เราก็ต้องแบบเออก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆไปร่วมกัน ถ้าเขาร่วมมือกับเราโอเค ทุกอย่างมันไม่ยากหรอก ยากแค่ไหนเราก็จับมือกันไปได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าเกิดเขาปล่อยมือเรา หรือเราปล่อยมือเขา อันนี้แหละนะครับ มันก็จะเสียสมดุลทุกอย่างมันก็คงไปต่อได้ลำบากเนาะ ดังนั้นเนี่ยค่อยเป็นค่อยไป เพราะเขายังคิดถึงคุณในลักษณะของการมองการไกลในอนาคต แต่ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องอื่นก่อนนะครับ มันเป็นประมาณนั้น หลายคนก็จะมานอยว่า เออ ทำไมต้องไปโฟกัสเรื่องอื่น ฉันล่ะ เป็นหัวหลักหัวตออยู่เหรอ ทำไมต้องไม่ ไม่สนใจ ก็ใจเย็นๆ บางครั้งมันต้องมีสิ่งให้ต้องจัดการต้องทำบ้างเนาะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันก็ลำบากอยู่แหละเนี่ย เก้าไม้นะครับ ต้องใช้ความอด ไม่ใช่เก้าไม้สิ อันนี้น่าจะเป็นเจ็ดไม้ การต่อสู้การแอคชั่นนะครับ เขาอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับปัญหากับงานที่ต้องแบบถาโถมเข้ามาในช่วงต้นปีอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเขากับเราอาจจะกำลังต้องใช้ความอดทนต่อการที่จะต้อง เข้าหากันในลักษณะที่อาจจะดูมีบางสิ่งบางอย่างที่มีเส้นบางๆกั้นเอาไว้อะไรประมาณนี้แต่ไพ่บอกว่าเขาอะมืดแปดด้านนะที่จะปฏิบัติและก็ทำอะไรในช่วงเนี้ยเพราะมันดูมีปัญหาและอุปสรรคไปซะทั้งหมดเลยนะครับเนาะเขาก็เลยหยุดนิ่งเขาก็เลยเงียบเขาก็เลยรอดูสถานการณ์ไปดีกว่าเพราะแปดดาบสังเกตดูเป็นรูปคนที่ถูกมัดตรึงนะครับมีดาบล้อมรอบดาบเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาและอุปสรรคดาบล้อมรอบก็ว่าปัญหาล้อมรอบเขาหมดเลยนะต่อให้เขา action เท่าไหร่มันก็ไม่มีผลไปถึงใจของคุณหรอกเพราะว่าอะไรเพราะมันเติมเต็มความรู้สึกของคุณไม่พอนะครับเพราะในดวงก็บอกอยู่แล้วว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะมันดาวประจำตัวเขาเดินโคจรถอยหลังไงมันก็เลยทำให้เขา action กับเราน้อยลงเห็นไหมครับและปัญหาที่ต้องปรับต้องเคลียร์ก็คือศุกร์กับเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนอลิอลิหมายถึงการ อลิที่ดีคือการแก้ไขปัญหาอลิที่แย่ก็คืออุปสรรคปัญหาที่เราต้องเจอแต่เราก็ต้องแก้ไขเราก็ต้องปรับปรุงนะครับสิ่งดีๆสิ่งต่างๆนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกก็ค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่า ไม่ช้าก็เร็วเขาก็น่าจะถูกปลดล็อกนะครับปัญหาสิ่งต่างๆนี้ไปได้จากไพ่ Judgment พร้อมกับไพ่สิบดาบสิบดาบคือการเคลียร์การคัดการจบการ จะว่าจากก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆอาจจะเป็นคัดบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าชาวกันรู้สึกสะบับสะบอมหลายคนน่าจะเลือก น่าจะสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเลือกที่จะ move on อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังพออยากไปต่อเพราะมันมีไพ่ของการที่ยังอยากสู้ต่ออยู่แต่บางคนก็มีความรู้สึกยอมแพ้ละสำหรับชาวกันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมานานละก็ไม่แปลกหรอกครับราหูมันเข้ามาทับเนี่ยหนึ่งปีครึ่งนี่ผ่านไปแล้วปีกว่าๆแล้วนะอีกไม่ถึงครึ่งอีกไม่ถึงครึ่งปีราหูจะย้ายไปภพอริ จะทำให้ปัญหาอุปสรรคของคุณนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแต่ดาวเสาร์ก็จะมาทับในเรือนคู่อีกครั้งหนึ่ง ดาวเสาร์มาทับจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระมัดระวังแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อย ก็ยังดีกว่าตอนนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันภายหลังเนาะตอนนี้เราเอาแค่ตอนนี้ให้รอดก่อนคือไพ่บอกว่าคุณจะเคลียร์คัดจบได้สำหรับชาวกันที่มีประเด็นและปัญหาใจกันนะครับแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังได้เพราะสิบเหรียญมาแปลว่าเขายัง ยังคิดยังมองยังดูไปในทิศทางที่ดีนะครับอย่างที่บอกไงว่า คนที่ยังไปต่ออาจจะยังมีสักแปดสิบแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะจบและเลิกไปไม่ทางเขาก็ทางเราอาจจะมีการจบเลิกลากันไปได้นะครับมีเปอร์เซ็นต์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอีก แปดสิบ ยังไปได้ก็ค่อยๆประคับประคองสำหรับใครที่ยังอยากไปต่อส่วนใครที่ไม่อยากไปต่อคุณจะจบได้คุณจะเคลียร์ได้นะครับไป ไปต่อในลักษณะของความรักที่จะเป็นคนใหม่มากกว่าก็ได้สำหรับคนที่อยากจะ move on ราชินีถือเหรียญมาพร้อมกับสามไม้มันเป็น passion เป็นความรู้สึกมันเป็นอะไรที่เขายังมีสิ่งดีๆที่ยังแบบ ยังนึกถึงคุณอยู่อะเพราะราชินีถือเหรียญแปลว่าคุณยังจริงใจยังซื่อสัตย์ยังปรารถนาดียังมีความรู้สึกดีกับเขาอยู่นะครับถึงแม้คุณอาจจะแบบเออว่ายังยังยังไม่ค่อยโอเคกับเขาแต่อย่างน้อยนิสัยพฤติพฤติกรรมหรือการกระทำในสิ่งที่ผ่านมามันยังทำให้เขามีความรู้สึกมี passion กับคุณยังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่จากสามไม้ยังยังรอคุณอยู่ให้คุณพร้อมที่จะเปิดใจและยอมรับในสิ่งที่เป็นเขาเข้าใจแหละว่าบางครั้งเขาก็อาจจะมีปัญหาหรือมีอะไรต้องสะสางหรือมีอะไรที่ต้องแบบผิดใจกับเราบ้างแต่มันก็อยู่ในเหนือมันก็ไม่นอกเหนือจากสิ่งที่เขายังคงต้องรู้สึกดีกับคุณนะครับเนาะประมาณนั้นแต่ก็มีหลายคนที่อาจจะ นอกลู่นอกทางอันนี้ก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าโดยภาพรวมแล้วอะยังไงเขายังมีความรู้สึกว่าเขายังระลึกหรือยังนึกถึงคุณอยู่เสมอนะครับและยังมี passion กับคุณอยู่เพียงแต่บางครั้งมันอาจจะยังไม่ถึงจังหวะและโอกาสที่เขาจะ action อยู่ประมาณนั้นก็เหมือนคุณอะคุณก็ยังรักเขาอยู่นะหลายคนก็ยังรักแต่คุณทำไมไม่ให้อภัยเขาล่ะ คำตอบมันก็เหมือนกับที่เขาว่าทำไมเขาไม่คุยกับเราทำไมเขาไม่ปฏิบัติตัวที่ดีกับเราทั้งที่เขาบอกว่าเขายังรักเราแต่ทำไมเขายังไม่ทำดีกับเรามันก็เหมือนกันนั่นแหละครับถ้าเรายังถ้าเรามองเหตุผลในสิ่งที่เขาเป็นเราก็จะมองเห็นเหตุผลในสิ่งที่เราเป็นด้วยเช่นกันเราต้องเป็นกระจกที่สะท้อนกันและกันนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันดูลงตัวเนาะการประโยชน์ของการดูไพ่ครั้งเนี้ยมันคือการเอาไปตัดสินใจในลักษณะของการมองมุมมองของเขาอีกด้านหนึ่งมันอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลรับรองว่ามันไม่ได้ตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแน่นอนนะครับแต่ยังไงซะมันก็อาจจะมีหลักปฏิบัติในการที่จะเอาไปเชื่อมหรือไปปฏิบัติได้นะครับในชีวิตประจำวันของคุณเนาะแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวแอด Line ได้ที่ Boopaya นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ